สวัสดีครับมิตรรักแฟนรายการ The Shock ที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอาจารย์โทนโหนเรื่องผี ในตอนนี้ จะนำเสนอเรื่องของคุณบัวลอยแสงวง คนระลึกชาติ ชาติก่อนก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ เคยเกิดเป็นนางพญางูเหลือม แต่ว่าหลังจากที่สิ้นอายุไขมาเพราะว่าโดนล่าเอาเนื้อมากิน ก็เกิดกลายมาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้ชาย เรื่องราวนี้เรียบเรียงมาจากหนังสือตายแล้วเกิดใหม่ คนระลึกชาติเล่มที่1ของคุณณทีลานโพ บวกกับคลิปสัมภาษณ์ในรายการ VIP ทางช่อง 9 อสมท เมื่อวันจันทร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2553 เรื่องราวของคุณบัวลอยแสงวงผู้ระลึกชาติได้นั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2498 นางพุกแสงวงภรรยาของนายตาแสงวง ชาวตำบลหนองแซงอำเภอลิงนกทาจังหวัดอุบลราชธานี มีอาชีพค้าขายขนมจีน ตั้งครรภ์ลูกคนที่ 8 เมื่อครบกำหนด ก็ได้คลอดออกมาเป็นลูกชาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ที่แปลกประหลาดไปเนี่ย เด็กคนนี้ไม่เหมือนทารกแรกเกิดทั่วไปคือผิวหนังทั้งตัว เป็นลายตารางสีแดงผ้าตัดกันเหมือนขนมเปียกปูนหรือคล้ายๆกับผิวปลาช่อนที่ขอดเกล็ดออกมาอย่างไรอย่างนั้น ลายประหลาดนี้มีตั้งแต่ที่ใบหน้ามาถึงสะดือ ลายส่วนนี้จะมีสีค่อนข้างอ่อนจางแต่จากสะดือลงมาถึงข้อเท้าจะเป็นสีเข้ม โดยความเข้มจะไล่จากสะดือลงมา และเป็นสีเข้มจัดบริเวณตรงหน้าแข้งพ่อแม่ได้ตั้งชื่อให้บุตรชายคนนี้ว่าบัวลอย เมื่อบัวลอยเจริญเติบโตพ้นวัยทารก ลายสีแดงตามตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม และลักษณะซึ่งเหมือนกับเกล็ดปลาช่อน เริ่มเห็นชัดว่าคล้ายกับเกล็ดงูเหลือม เซลล์ผิวหนังบริเวณตรงเกล็ดนั้นแห้งแข็งคล้ายกับหนังงูลอกคราบ เวลาเอามือไปลูบบริเวณที่เป็นเกล็ด ผิวเกล็ดจะร่วงหลุดออกมาไม่ได้เหมือนเป็นแผลตกสะเก็ดทั่วไปนอกจากบัวลอยจะมีลักษณะแปลกประหลาดบนเนื้อตัวมาตั้งแต่กำเนิดเขายังมีกิริยาท่าทางซึ่งผิดปกติธรรมดาของเด็กทั่วไป นั่นคือเมื่ออายุได้2 ขวบกว่าๆก็เดินเหินคล่องแล้ว เวลาจะขึ้นบันไดลงบันได บัวลอยจะไม่เดินขึ้นลงเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าจะนอนพังภาพลงกับพื้น แล้วถลายตัวเองลงจากบันไดไปทีละขั้นโดยจะเอาหัวลงไปก่อน จนกระทั่ง ทั้งหัวและตัวลงไปถึงพื้นเบื้องล่างส่วนเวลาขึ้นบันไดก็จะถลายตัวเองขึ้นไปในลักษณะเดียวกัน เวลานอนเนี่ยก็นอนไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นคือเด็กชายบัวลอยในวัยเด็กเนี่ยเวลาจะนอนเขาจะหางราวไม้หรือว่าราวระเบียงเป็นที่เกี่ยวขาเอาห้อยหัวลงมา ซึ่งลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงบันไดตลอดจนท่านอนของบัวลอยนั้น เป็นลักษณะเดียวกับงูไม่มีผิดตอนแรกๆพ่อแม่ก็ดุด่าห้ามปราม ไม่ให้บัวลอยแสดงกิริยาแบบนั้นเพราะคิดว่าเขาเล่นซนพิเรนทำอะไรแผลงๆแต่ไม่ว่าจะดุด่าว่ากล่าวอย่างไร บัวลอยก็ยังทำกิริยาท่าทางเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยน จนพ่อแม่ก็ใจอ่อนอ่อนใจ จำต้องปล่อยให้เด็กชายบัวลอยแสดงกิริยาพิลึกพิลั่นตามที่เขาชอบต่อไปเพราะห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง เมื่อบัวลอยเติบโตขึ้นการแสดงกิริยาท่าทางเหมือนงูดังกล่าวก็ค่อยๆหายไปทั้งนี้อาจจะเพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ได้อยู่กับพี่ๆได้เรียนรู้จดจำท่าทางอันปกติของมนุษย์ทั่วไปการเคลื่อนไหวแปลกๆของเขาจึงค่อยๆเลือนหายไปแต่บางครั้งถ้ามีใครมาขอให้เขาแสดงท่าทางคล้ายงูให้ดูบัวลอยจะแสดงให้ดูทันที และทำได้อย่างคล่องแคล่วเพราะมีความเคยชินอยู่แล้วนั่นเองความวิตกกังวลอีกอย่างหนึ่งของนายตาและนางหนูพุกผู้เป็นพ่อแม่ก็คือ เรื่องผิวพรรณของบัวลอย ซึ่งไม่เหมือนกับพวกพี่ๆและเด็กคนอื่นทั่วไป ผิวหนังที่แตกเป็นเกล็ดคล้ายๆงูเหลือมนั้น ทั้งสองไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรและเกิดจากอะไร ทำให้พ่อแม่หวั่นวิตกว่าจะเป็นโรคผิวหนังร้ายแรงหรือเปล่าเพราะรอยแตกเป็นเกล็ดนั้นมันไม่ยอมหายไปสักทีดังนั้นทั้งสองก็จึงพาบัวลอยไปหานายแพทย์เพื่อขอให้หมอเขาตรวจดูคุณหมอหรือว่านายแพทย์ที่ประจำอยู่ที่สถานีอนามัยเลิงนกทา ก็สอบถามกับนายตากับนางหนูพุกว่ามีญาติพี่น้องคนใด มีผิวหนังผิดปกติ ลักษณะแบบเดียวกันนี้หรือไม่ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์ก็เป็นได้ แต่ทั้งสองก็ยืนกรานว่าญาติพี่น้องของตนทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครมีลักษณะผิวหนังเช่นนี้แม้แต่คนเดียว หมอจึงให้ยามาลองทาดูก่อน บัวลอยทายารักษาโรคผิวหนังจนหมดตลับก็ไม่ปรากฏเห็นผลอะไรดีขึ้นมา ผิวหนังที่แตกเป็นลายงูเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น พ่อกับแม่เห็นว่ารักษาไม่บังเกิดผล และลูกก็ไม่มีอาการเจ็บปวดหรือทรมานแต่อย่างไรก็เลยไม่ได้คิดจะหาทางรักษาอีกความเปลี่ยนแปลงที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ นานๆครั้งเกล็ดตามเนื้อตัวของบัวลอยก็จะลอกหลุดออกมาเป็นแผ่นเสียทีหนึ่งคล้ายๆกับการลอกคราบของงูไม่มีผิดเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งบัวลอยมีอายุได้3 ขวบก็เริ่มพูดได้เขาก็เจริญวัยเป็นปกติดีทุกอย่างเพียงแต่เนื้อตัวแตกระแหงเป็นลายเกล็ดงู แทบจะทั่วตัวเท่านั้นเอง โดยเฉพาะที่หน้าแข้งเนี่ยจะมีลายชัดเจนมากคนที่เคยเห็นครั้งแรกก็นึกว่าเป็นโรคผิวหนัง ก็มักจะรีบถอยออกห่างๆเพราะว่ากลัวจะเป็นโรคติดต่อแต่แม้ว่าใครจะรังเกียจลูกน้อยของตนเองอย่างใดแต่คุณพ่อคุณแม่ ก็ยังรักใคร่เอ็นดูบัวลอยเช่นเดียวกับลูกคนอื่นๆไม่ได้นึกรังเกียจเดียดฉันแม้แต่น้อยวันหนึ่งที่วัดโพธารามซึ่งเป็นวัดแถวบ้านของ เด็กชายบัวลอย ได้จัดงานบุญประจำปีขึ้นนายตาไปเที่ยวที่นั่นพร้อมกับพาบัวลอยลูกชายไปด้วยเมื่อไปถึงบริเวณงานวัดก็ปล่อยให้บัวลอยวิ่งเล่นที่ลานวัดซึ่งมีคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านขณะที่บัวลอยกำลังวิ่งเล่นซนอยู่นั้น ก็ได้เห็นชายสูงอายุคนหนึ่งเดินผ่านมาพอบัวลอยเห็นหน้าชายสูงวัยคนดังกล่าว ก็หยุดวิ่งเล่นทันที แล้วจ้องมองหน้าชายคนนั้นเขม็งด้วยสายตาโกรธแค้น ทั้งๆที่เพิ่งเคยพบหน้ากันเป็นครั้งแรกแล้วเด็กชายบัวลอยก็วิ่งเข้าไปกระตุกชายผ้านุ่งของชายสูงอายุคนนั้น ก่อนจะตะโกนต่อว่าด้วยเสียงดังว่าเฒ่าเหี่ยวใจร้ายเฒ่าเหี่ยวใจร้าย ชายสูงอายุคนนั้นมีชื่อว่านายเหี่ยวจริงๆซะด้วย ก็รู้สึกงงงันว่าอยู่ๆก็มีเด็กตัวเล็กๆที่ไหนไม่รู้มากระตุกชายผ้านุ่งแล้วมาบอกว่าตัวเองใจร้ายพอดีนายตาผู้เป็นพ่อเห็นเข้าเห็นลูกเข้าไปพูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่ซึ่งตนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีจึงรีบไปดึงบัวลอยออกมาแล้วขอโทษขอโพยแทนลูกตาเหี่ยวก็หัวเราะไม่ถือสาอะไรแล้วเดินจากไป เวลานั้นนายตาผู้เป็นพ่อยังไม่สะกิดใจอะไร ก็อุ้มบัวลอยออกเดินเที่ยวในงานต่อ จนกระทั่งเห็นสมควรแก่เวลาจึงพาลูกกลับบ้านเมื่อถึงบ้านนั่งพักพอหายเหนื่อยแล้วเกิดนึกสงสัยขึ้นมาว่า ทำไมลูกชายของตัวเองจึงแสดงกิริยาก้าวร้าวกับผู้ใหญ่อย่างตาเหี่ยวจึงเรียกบัวลอยมาซักถามสาเหตุที่ไปต่อว่าตาเหี่ยวแบบนั้นบัวลอยก้มหน้านิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจึงได้เงยหน้าขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวที่ทำให้นายตาผู้เป็นพ่อถึงกับตื่นตะลึง และคิดไม่ถึงว่าลูกตัวน้อยๆของตัวเอง จะพูดออกมาเป็นเรื่องราวที่พิสดารเหลือเชื่อปานนั้นบัวลอยเล่าอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวผิดวิสัยเด็กอายุ3 ขวบกว่าๆให้นายตาผู้เป็นพ่อฟังว่าชาติก่อนหน้านู้นเขาเกิดเป็นกวางตัวเมียพออายุได้15 ปี ก็ถูกนายพรานยิงตายที่ภูหินปูนซึ่งอยู่เลยถ้ำอ่างน้ำจางขึ้นไป หลังจากตายแล้ววิญญาณก็ได้ล่องลอยไปเจอกับผีเจ้าสีสงครามผีเจ้าสีสงครามเป็นผู้มีฤทธิ์มีอำนาจในป่าแถวนั้นผีเจ้าสีสงครามก็เลยสั่งให้ไปเกิดเป็นงูตัวเมียตอนไปเกิดเป็นงูก็จำได้ว่า เข้าไปทางปากแม่งู เมื่อเกิดแล้วก็ได้อาศัยอยู่ในถ้ำอ่างน้ำจางพร้อมกับงูเหลือมใหญ่หลายตัว นอกจากจะมีงูเหลือมอยู่แล้ว ในถ้ำนั้นก็ยังมีเสืออยู่ร่วมกันแต่ก็ไม่ทำอะไรกันต่างฝ่ายต่างอยู่งูเหลือมใหญ่ทั้งหมดทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าโดยเฉพาะพระพุทธรูปที่มีอยู่หลายองค์ครั้นเมื่อเติบโตเป็นงูใหญ่ก็เกิดรักใคร่กับงูหนุ่มตัวหนึ่งกระทั่งตั้งท้อง เวลาออกไปหากินก็จะแยกกันไปไม่เลือกว่ากลางวันหรือกลางคืน ที่หากินตามปกติก็คือบริเวณห้วยอ่างน้ำจาง ซึ่งเวลานั้นน้ำในห้วยมีมาก และตรงกับปลายฤดูฝนมีธารน้ำไหลหลายสายไหลซอกซอนลงมาจากยอดเขาตนในร่างของงูตอนนั้นตนซึ่งชาติก่อนเป็นงูก็ไปนอนพาดขวางทางน้ำไหลเหล่านั้นในช่วงที่ค่อนข้างแคบเพื่อหลอกสัตว์เล็กๆพวกกระรอกกระแตสัตว์เหล่านั้นคิดว่าเป็นขอนไม้ หรือคันดินก็เดินมาจะไต่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตนก็จะจับกินเป็นอาหารซะเด็กชายบัวลอยเล่าเรื่องในอดีตชาติของตนให้พ่อฟังอย่างตะกุกตะกักตามภาษาเด็ก แต่อาศัยว่านายตาซึ่งสงสัยคอยซักถามจึงพอประติดประต่อเรื่องราวได้อย่างชัดเจนขึ้นบัวลอยเล่าให้พ่อฟังต่อไปว่า วันที่พบกับเฒ่าเหี่ยวนั้น ตนก็ออกไปหากินที่อ่างน้ำจางเหมือนเดิมโดยนอนขดตัวรอคอยให้สัตว์มากินน้ำขณะที่นอนเงียบๆอยู่นั้นหมาพราน2 ตัวก็เข้ามาถึง และเห่าเสียงขรมทำท่าจะกัดตนจึงเตรียมตัวสู้ไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆอีกทั้งยังคิดจะจับหมาของพราน2 ตัวนั้นกินซะด้วยซ้ำขณะที่งูเหลือมหรือเด็กชายบัวลอยในชาติก่อนเตรียมสู้กับสุนัข2 ตัว ก็คืออีแตนกับอีแดงสุนัขไทยที่ถูกฝึกมาให้ไล่ล่าสัตว์ขนาดเล็กของพรานเหี่ยวพรานเหี่ยวก็เดินลุยน้ำมายังตรงงูในมือถือพระมาด้วยพรานเหี่ยวเห็นงูเหลือมตัวใหญ่ก็ต้องการจะฆ่างูเหลือมเอาไปกินงูเหลือมหรือบัวลอยในชาติก่อนก็เตรียมต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณเด็กชายบัวลอยเล่าให้พ่อฟังว่าตนนั้นกัดพรานเหี่ยวเข้าที่บ่า ส่วนพรานเหี่ยวก็ใช้พร้าฟันตน สู้กันอยู่ตั้งนานตั้งแต่เช้าเกือบเที่ยงยังไม่มีใครแพ้ใครชนะพรานเหี่ยวเหมือนจะยอมเป็นฝ่ายเลิกลาเดินกลับไปก่อน ส่วนตนก็กลับไปที่ถ้ำอ่างน้ำจาง และดื่มน้ำที่ปากถ้ำจากนั้นก็นอนพักด้วยความอ่อนเพลียแต่พรานเหี่ยวไม่ได้ไปแล้วไปเลยไปแล้วเขาย้อนกลับมาอีกคราวนี้ไปพาเพื่อนมาด้วย2 คนพอมาถึงบริเวณที่สู้กับงูก็ไม่เจองูตัวนั้นพอดีได้ยินเสียงสุนัขเห่าว่าเจองูหน้าถ้ำอ่างน้ำจางพรานเหี่ยวกับเพื่อนทั้งสองคนก็ตามไปจนกระทั่งพบงูเหลือมก็คือเด็กชายบัวลอยในชาติก่อนนอนขดอยู่เด็กชายบัวลอยเล่าว่าขณะที่เป็นงูนั้นตนยังเสียใจเสียดายที่ว่าไม่ควรมานอนอยู่นอกถ้ำถ้าเข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ยก็คงจะปลอดภัยพอไปนอนนอกถ้ำแล้วไม่ทันได้ระวังตัว ก็เลยโดนพรานเหี่ยวและพรรคพวกจับได้โดยเพื่อนของพรานเหี่ยวคนหนึ่งใช้เชือกทำบ่วงนาคพยายามจะรัดคอตอนแรกตนเองก็หลบทันแต่พอคล้องครั้งที่สองหลบไม่ทันเลยถูกรัดแน่นจนรู้สึกว่าภายในจุกเสียดแล้วหลังจากนั้นความรู้สึกก็ดับวูบไปนั่นก็เป็นเพราะงูตัวนั้นถูกพรานเหี่ยวและพรรคพวกฆ่าเอาซะแล้วหลังจากที่ตายไปวิญญาณของงูตัวนั้น ก็ออกจากร่าง เฝ้ามองดูพรานเหี่ยวกับเพื่อนใช้เชือกลากร่างของงูเหลือมตัวเขื่องไปตามทางเดินโดยมีพรานเหี่ยวเดินตามคอยระวังหลังให้เพื่อนอีก2 คนเพราะกลัวงูเหลือมตัวผู้จะตามมาแก้แค้นขณะที่วิญญาณติดตามคณะล่างูซึ่งแสดงท่าทางดีใจที่ล่างูใหญ่มาได้ตนมีความรู้สึกสงสารร่างไร้วิญญาณของตัวเองมาก เนื่องจากเส้นทางที่ผ่านไปผ่านมาเป็นทางขรุขระมีตอไม้และหนามตลอดทาง ทำให้ไปเกี่ยวผิวหนังฉีกขาดหลุดลุ่ยกระทั่งร่างของงูตัวนั้นก็โดนลำเลียงมาถึงเถียงนาของพรานเหี่ยวซึ่งที่นั่นมีพรรคพวกของพรานเหี่ยวรวมกันอยู่หลายคนพวกเขาพอเห็นพรานเหี่ยวและเพื่อนอีก2 คน ไปลากเอาซากงูมาได้ก็จัดแจงกันผ่าท้องงูเอาไข่ออกมาพร้อมกับเครื่องใน แล้วถลกหนังก่อนจะหั่นลำตัวเป็นท่อนๆ เอาลงไปต้มในหม้อดินขนาดใหญ่เป็นบางส่วนพอเนื้อสุกแล้วก็ตักขึ้นมาแบ่งกันกินอย่างอร่อยอร่อยขณะที่คณะของพรานเหี่ยว กินเนื้องูต้มกันอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งท่าทางเรียบร้อยเดินเข้ามาและขอร่วมกินงูต้มกับเขาด้วยพอชายคนนี้กินแล้วก็ได้ถือเนื้องูท่อนขนาดใหญ่เท่าศอกเอากลับไปด้วย2 ท่อนชายคนนี้สุดท้ายก็คือนายตาแสงวงผู้เป็นพ่อของเด็กชายบัวลอยในชาตินี้นั่นเองเด็กชายบัวลอยขณะที่เป็นวิญญาณงูพอเห็นนายตาก็เกิดความรู้สึกถูกชะตาเกิดนึกชอบขึ้นมาเมื่อนายตาเดินกลับบ้าน ก็เลยเกาะนายตาตามกลับมาด้วยแต่เมื่อมาถึงบ้านนายตา วิญญาณของงูไม่สามารถจะขึ้นไปบนบ้านได้ เพราะว่า มีชายร่างใหญ่ท่าทางดุร้าย ไม่ให้เข้าไปใกล้ตัวเรือนบ้านนายตา ซึ่งน่าจะเป็นพระภูมิหรือผีเจ้าที่เจ้าเรือนเวลาผ่านไปไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือนซึ่งก็เป็นน้องสาวของแม่หรือน้าของบัวลอยในชาติปัจจุบันซึ่งตอนนั้น บัวลอยในวิญญาณของงูก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกนึกชอบพออะไรกระทั่งอีกสักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามมา วิญญาณงูพอเห็นผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกรักและชอบพอ อยากจะอยู่ใกล้ๆพอผู้หญิงคนนี้อ้าปากจะดื่มน้ำวิญญาณของงูก็เลยพุ่งเข้าทางปากหลังจากนั้นความคิดของวิญญาณงูตัวนี้ก็ดับวูบไป ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางหนูพุกแสงวง แม่ของบัวลอยนั่นเอง จากนั้นวิญญาณงูก็เข้ามาอยู่ในท้องของนางหนูพุกแสงวง ก่อนจะคลอดออกมา เป็นบัวลอยสำหรับเรื่องราวการระลึกชาติได้ของบัวลอยเด็กชายที่เคยเป็นงูเหลือมเป็นนางพญางูเหลือมในชาติก่อน เริ่มต้นจากการพูดเล่ากันต่อๆกันไปมาในหมู่บ้านจนกระทั่งเป็นข่าวกระจายออกไปอย่างกว้างขวางสุดท้ายเรื่องราวนี้ก็ไปถึงพระมหาถวัลย์อาจารย์สุโภแห่งวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2511 หลังจากที่พระมหาถวัลย์ได้ยินเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อนี้ ก็เลยเกิดความสนใจ อยากจะไปพูดคุยกับเด็กชายบัวลอยด้วยตนเอง ก็เลยพาคณะซึ่งรวมกันแล้วเนี่ย มีกันอยู่ 7-8 คน ไปร่วมพูดคุยกับนายตาและนางหนูพุก พ่อแม่ของเด็กชายบัวลอย คณะพิสูจน์เรื่องราวนี้ของพระมหาถวัลย์ได้สอบถามนายตาแสงวงผู้เป็นพ่อของเด็กชายบัวลอย ถึงเหตุการณ์ก่อนที่เด็กชายบัวลอยจะมาเกิด นายตาเล่าให้พระมหาถวัลย์และพระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัด ได้ฟังและบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ว่า เขาชื่อตามีลูกทั้งชายและหญิงรวม9คนบัวลอยเป็นคนที่8ลูกทั้งหมดเกิดจากเขาและนางหนูพุกทั้งหมด วันที่เกิดเหตุนั้นเขาตั้งใจจะไปซื้อกระบือ เมื่อเดินทางผ่านไปทางเถียงนาของนายเหี่ยว เห็นคนมุงดูงูกันใหญ่แน่นขนาดไปหมด จึงแวะเข้าไปดูด้วย ครั้นพอเข้าไปดู นายเหี่ยวก็ได้ชวนให้กินต้มงูด้วยกันก่อน ก็เลยได้กินทั้งเนื้อและไข่งูด้วย กินเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่นายเหี่ยวไปฆ่างูได้ ตลอดถึงความอร่อยที่ได้กินงูกันคราวนั้น จนกระทั่งตะวันบ่ายจึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะไปซื้อควาย แล้วเดินกลับบ้านคนเดียว และไม่รู้สึกว่ามีใครติดตามมาด้วย ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจที่ได้กินต้มงูอิ่มหนำสำราญเท่านั้น และก็ยังได้นำเนื้องูติดมา2ท่อน แต่ละท่อนยาวประมาณ1ศอก เขาบอกว่าตอนที่เห็นร่างงูนั้นเนี่ยมันเป็นงูขนาดใหญ่มากตัวโต3กำและยาว13ศอกขณะที่นางหนูพุกผู้เป็นแม่ ก็เล่าให้คณะพิสูจน์ฟังว่าคืนวันนั้นหลังจากที่ได้กินข้าวเย็นแล้วก็เข้านอนแต่หัวค่ำเมื่อนอนหลับไปก็ฝันว่ามีงูใหญ่ตัวหนึ่งมาขออยู่ด้วยงูตัวนั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะมาทำร้ายหรือมีพิษสงอะไรแก่ตัวเธอเลย แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็มักจะฝันในทำนองเดียวกันเรื่อยมาบางคราวก็ฝันว่าได้อุ้มงูใหญ่ตัวนั้น บางครั้งก็ฝันว่างูใหญ่มาขอดูดนม เป็นดังนี้เสมอมา จนกระทั่งตั้งครรภ์และครบกำหนดคลอด ครั้นคลอดออกมาก็เห็นลูกชายมีลายงูเต็มไปหมดเหมือนกับที่ปรากฏเห็นในความฝัน ก็ให้สลดสังเวชใจ 2-3 วันแรกก็ยังไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวลูกชายคนนี้ พร้อมกับนึกถึงภาพงูใหญ่ที่ปรากฏในความฝันให้หวั่นวิตกไปต่างๆนานา แต่สุดท้าย ก็ยอมรับทำใจว่านี่คือลูกของตน และก็เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี ขณะที่พรานเหี่ยวหรือนายเหี่ยว ผู้ที่เป็นผู้ลงมือฆ่างูเหลือมตัวเมีย ในชาติที่แล้ว ซึ่งกลายมาเป็นเด็กชายบัวลอยในชาตินี้ ชื่อเต็มๆก็คือนายเหี่ยวกุมารสิทธิ์แกเป็นคนบ้านสีแก้ว อยู่ห่างจากบ้านหนองแซงบ้านเกิดของบัวลอยไกลพอสมควร นายเหี่ยวเล่าให้พระมหาถวัลย์และทีมพิสูจน์เรื่องนี้ฟังว่าได้ยินข่าวเด็กระลึกชาติมาว่าเมื่อชาติก่อนเป็นงูเหลือมแล้วมาเกิดเป็นคนตอนแรกก็ไม่ได้สนใจจนกระทั่งไปเที่ยวงานบุญที่วัดโพธารามก็มีเด็กชายตัวเล็กๆมาดึงชายผ้าของตัวเองแล้วมาตอบว่าตัวเองเป็นคนใจร้ายก็รู้สึกแปลกใจแต่ไม่ได้ติดใจอะไรและก็รู้จักมักจีกับนายตาผู้เป็นพ่อของเด็กคนนี้อยู่แล้วต่อมาตนมาบวชเป็นพระภิกษุได้ยินข่าวว่าเด็กชายบัวลอยซึ่งบอกว่าอดีตชาติเป็นงูเหลือมกล่าวพาดพิงถึงตน จึงได้เดินทางไปพบเด็กชายบัวลอยที่วัดโพธาราม และได้เอาด้ายไปผูกข้อมือขออโหสิกรรมต่อกันอย่าได้อาฆาตพยาบาทกันสืบต่อไปเลย เด็กชายบัวลอยก็รับคำและไม่คิดโกรธแค้นพรานเหี่ยวอีกต่อไป นอกจากนั้นคณะพิสูจน์เรื่องนี้ของพระมหาถวัลย์ยังได้เดินทางไปที่ ถ้ำน้ำจาง พร้อมด้วยพรานเหี่ยวและเด็กชายบัวลอย ปากถ้ำเป็นป่ารกชักปากถ้ำสูงประมาณเมตรครึ่งความกว้างประมาณ3เมตรจากปากถ้ำเป็นโพรงซ่อนลึกลงไปประมาณ2เมตร พระมหาถวัลย์ลงไปดูภายในถ้ำพบว่าภายในถ้ำมีบริเวณกว้างแต่คณะก็ไม่ได้เข้าไปลึกจนสุดถ้ำเพราะเกรงกลัวว่าเดี๋ยวจะเจอกับงูเหลือมตัวผู้ ซึ่งเป็นผัวหรือสามีของบัวลอยในชาติก่อนเข้าสำหรับพระพุทธรูปในถ้ำพรานเหี่ยวเอาออกไปหมดแล้วมีพระพุทธรูปประมาณ40องค์สูงตั้งแต่ 3-4 นิ้วจนไปถึง1ศอกพระแต่ละองค์จะมีอักษรขอมจารึกไว้ตรงฐานว่าพ่อเฒ่าศรีสงครามกับเมียสร้างไว้ลศ101พระพุทธรูปเหล่านี้พรานเหี่ยวก็มอบให้ผู้อื่นไปหมดเพราะว่าเกรงกลัวผีพ่อเฒ่าศรีสงครามนั่นเองเรื่องราวของเด็กชายบัวลอยหรือนายบัวลอย ถูกพิสูจน์หลายครั้งหลายหน จนเป็นที่เชื่อได้ว่าอดีตชาติของเขาเคยเป็นงูเหลือมได้เกิดมาเป็นคนในชาติปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากและยังพิสูจน์ไม่ได้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและตัดสินใจชั่งใจของท่านเอาเองว่าท่านจะเชื่อเรื่องเหล่านี้หรือไม่ กับเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิดหรือการระลึกชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมอาจารย์โทนโหนเรื่องผีนำมาเล่าสู่กันฟังในตอนนี้ EP นี้ กับเรื่องราวของบัวลอยแสงวง คนระลึกชาติ อดีตชาติเคยเป็นงูเหลือมกลับชาติมาเกิดเป็นคน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังรับชมพบกันใหม่ในตอนหน้า EP หน้า EP นี้ตอนนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ